안녕하세요 โอดิมิดาสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเราอยู่กันที่กังนัมหรือว่าอยู่กันที่โซลนะครับ บอกตรงนี้เลยว่าโซลฮอตมากๆ โซลร้อนสุดๆ แต่ว่าความฮอตของเรามันไม่ได้อยู่ที่อากาศครับ เกาหลีเกาใจมากเวอร์เพราะวันนี้เรามางาน splashbuldak Event ครับ ซอสเผ็ดโนหนึ่งจากเกาหลีครับ แล้ววันนี้ขออนุญาตลงพื้นที่อยากรู้ว่าน้องๆเขาแอบแซบกันไหม
แอบแซ่บแบบไหน
เนี่ยพอกูพูดคำว่าแอบแซบไปเดี๋ยวดูบ้ากามทันทีเลยแซบหมายถึงอาหาร อยากรู้ว่าชอบกินเผ็ดแบบจิ้มจุ่มหรือแบบเรี่ยราดแต่ถ้าเป็นพี่พี่ได้สองแบบ จะจุ่มก็ได้จะราดก็ได้พี่ไม่ติด แต่ก่อนจะไปถามคนอื่นขออนุญาตเดี๋ยวผมไปชิมเองก่อน อยากรู้ว่ามันจะเผ็ดสะใจวัยรุ่น Gen Y อย่างเราไหม เผ็ดแซ่บ อันนี้แซ่บอันนี้แซ่บมาก อันนี้จุ่ม แซ่บ แต่ว่า หวานปลาย อันนี้อร่อย อันนี้คนชอบเผ็ดต้องอันนี้ ปลายน้ำตา นี่ของรางวัลในวันนี้ครับ หมวก buldak กับสติกเกอร์ โอ้สติกเกอร์น่ารักมาก ได้แล้วใช่ไหมคะ โอ้โห มาแล้ว กูรู้ละ สิ่งที่เผ็ดร้อนกว่าซอส buldak คือตู้นี้ เอาล่ะ ถึงเวลาที่จะได้ถามแล้วว่า เด็กสมัยนี้เวลาเขาแอบแซบกันชอบกินแบบจิ้มจุ่มหรือว่าชอบแบบเรี่ยราด
อุ๊ยต้องเรี่ยราดหรือเปล่าอันนี้
ผมคงตอบจิ้มจุ่มนะครับ
อุ้ย
จิ้มจุ่มครับ
ชอบแบบจิ้มจุ่มเหมือนกัน
จิ้มจุ่มค่ะ
อุ้ยจิ้มจุ่ม
แบบจิ้มจุ่มค่ะ
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มครับ
จิ้มจุ่ม
สะใจดีครับ
ลองชิมดูแล้วบอกพี่หน่อยว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
ตอนแรกพี่คิดว่าพี่แซ่บสุดแล้วจนพี่เจอ buldak นี่แหละ
แซ่บมาก
แซ่บแซ่บจริงๆแซ่บแซ่บ เฮ้ยเผ็ดเผ็ด
แต่ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นมันเผ็ดปลายลิ้นใช่
แซ่บค่ะมีความแบบเผ็ดๆแล้วเหมือนมันหวานๆปลาย
ใช่ไหมมันเผ็ดแต่มันยังมีความกลมกล่อมอยู่ไม่ได้เผ็ดโดดขนาดนั้น
อร่อยมากพี่
ดีไหมครับแซ่บๆถูกใจคนไทยรสชาติ
อร่อยมาก
เผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดปลายๆแต่ว่ารสชาติยังกลมกล่อม
ใช่ค่ะ
ขอ3คำให้กับซัมยัง buldak นะครับ
แซ่บจังวะ
แซ่บจังวะเอาเว้ยชอบกินคู่กับเมนูไหนเวลาเรากินซอส
ชอบกินกับพวก นักเก็ตหรือว่าของทอดอะไรพวกนี้
ของทอดอร่อยฉะนั้นเดี๋ยวพี่มอบให้1ซองเอาไว้ไปทานเล่นลองชิมดูนะครับยินดีมากครับนี่เป็นซอสแบบเป็นช็อตอยากจะทานกับอะไรก็ได้เลยลองไปหาล่าดูลอง mix ดูอร่อยดีพี่มอบให้คนละซองนะคะ เอาไปทานเล่นกันนะครับเป็นซอสช็อตครับโอเค
1 2 3
ฝ ฝากด้วยนะครับผมพี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับ buldak sauce นะครับจะทานแบบจิ้มจุ่มแบบ dipping หรือแบบจะราดไปเลยโอ้โหอร่อยทั้งคู่ครับไม่ต้องห่วงนะครับทานคู่กับเมนูไหนก็อร่อยครับเพราะว่าเขาเป็นโนหนึ่งนะครับซอสเผ็ดจากเกาหลีใครเห็นคลิปนี้บอกเลยว่าอยากให้ตามมาชิมนะครับและมาสนุกนะครับกับกิจกรรมภายในงานแบบนี้นะครับจะมี food truck คันนี้นะครับไปจอดนะครับที่มสวนะครับวันที่ 27 กันยายนนี้ตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะครับและจะมีอีก 1 ครั้งนะครับวันที่ 5 ตุลา 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มส่วนสถานที่เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับใกล้ที่ไหนสะดวกวันไหนก็ไปเลยครับไว้เจอกันนะครับผม감사합니다.